สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ซึ่งมีทั้งหมด หก ตอน ดังนี้ หนึ่ง ความสำคัญของการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ สอง การส่งเสริมการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ สาม วิธีการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ด้านการได้ยิน สี่ ด้านการรับรู้ ห้า ด้านการเคลื่อนไหว หก ด้านการมองเห็น ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้วิธีการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์เราจะต้องเล็งเห็นความสำคัญของการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์เสียก่อน ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์มีคำถามมากมายเกี่ยวกับการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ไม่ว่าจะเป็น ได้เวลาไขข้อสงสัยกันแล้วค่ะ การกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ทราบว่าตั้งครรภ์โดยเริ่มจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ตามระยะเวลาที่เหมาะสม
เซลล์สมองของทารกในครรภ์จะเริ่มสร้างตั้งแต่อายุประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ และพัฒนาอย่างต่อเนื่องเรื่อยไปจนถึงอายุ สอง ปี จึงถือได้ว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นโอกาสทองในการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ มีหลายการศึกษาที่พบว่าทารกที่ได้รับการกระตุ้นพัฒนาการตั้งแต่อยู่ในครรภ์มีสติปัญญาดี เลี้ยงง่าย และอารมณ์ดี
การที่คนเราจะมีสมองที่ดี หรือมีความเฉลียวฉลาดเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลายประการ แต่ปัจจัยที่สำคัญมีอยู่ สาม ประการค่ะ คือ พันธุกรรม อาหาร และสิ่งแวดล้อม
พันธุกรรมเป็นยีนที่ได้รับการถ่ายทอดจากบิดามารดา หากบิดามารดาที่มีความเฉลียวฉลาด ก็จะสามารถถ่ายทอดลักษณะที่ดีนี้มาให้ลูกได้เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม พันธุกรรมก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งเท่านั้น ยังมีอีกสองปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ความเฉลียวฉลาดเกิดขึ้นได้ อาหาร การได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการเสริมสร้างขนาดและคุณภาพของร่างกายและสมอง ทำให้ทารกเจริญเติบโตมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีสติปัญญาที่ดีด้วย สารอาหารที่ควรรับประทานเช่น โฟเลต ธาตุเหล็ก ไอโอดีน และกรดไขมันเป็นต้น สิ่งแวดล้อม จากการศึกษาพบว่าหญิงตั้งครรภ์ที่อารมณ์ดีอยู่เสมอ จะทำให้ร่างกายมีการหลั่งสารแห่งความสุขที่เรียกว่า เอนโดรฟิน ออกมาผ่านไปทางสายสะดือไปยังทารกในครรภ์ ทำให้มีพัฒนาการที่ดีทั้งสมองและอารมณ์ ดังนั้นการจัดสิ่งแวดล้อมที่สอดคล้องกับพัฒนาการสมองและระบบประสาทจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของทารกในครรภ์ได้เป็นอย่างดี ระบบประสาทการรับฟังของทารกในครรภ์จะเริ่มทำงานตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ การใช้เสียงกระตุ้นจะทำให้ระบบประสาทที่ทำงานเกี่ยวกับการได้ยินมีพัฒนาการที่ดีขึ้น อีกทั้งยังพัฒนาการที่ดีทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญาด้วย
การใช้เสียงกระตุ้นแบ่งได้สองชนิดคือ การใช้เสียงมารดา และการใช้เสียงดนตรี
การใช้เสียงของมารดา การพูดคุยกับลูกในครรภ์จะช่วยให้ระบบประสาทและสมองที่ควบคุมการได้ยินมีพัฒนาการที่ดี นอกจากนี้ยังเกิดความผูกพันอีกด้วย หญิงตั้งครรภ์ควรพูดกับทารกในครรภ์บ่อยๆ ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ประโยคซ้ำๆ ไม่ควรเล่าเรื่องทุกข์ใจ หรือระบายความคับแค้นใจกับทารกในครรภ์ การใช้เสียงดนตรี ควรเลือกเพลงที่มีความไพเราะและชอบฟัง ไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงคลาสสิก ควรจะเปิดเสียงเพลงให้อยู่ห่างจากหน้าท้องประมาณหนึ่งฟุต และเปิดเสียงดังพอประมาณ ช่วงเวลาหลังมื้ออาหาร เป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการส่งเสริมการได้ยิน เพราะเป็นช่วงที่ทารกรับรู้ได้ดีที่สุด
วิธีการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ด้านการรับความรู้สึก เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ควรเริ่มตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ โดยการลูบสัมผัสทางหน้าท้อง จะทำให้ทารกในครรภ์มีพัฒนาการที่ดีทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญา เสริมสร้างอารมณ์ที่แจ่มใส และเลี้ยงง่ายหลังคลอด และสร้างความผูกพันระหว่างมารดาและทารก ช่วยให้ทารกรู้สึกอบอุ่นมั่นคง การลูบสัมผัสควรลูบเป็นวงกลม จะจากบนลงล่างหรือจากล่างขึ้นบนก็ได้ เอามือลูบสัมผัสวนไปรอบๆ ในบางครั้งอาจสลับกับการสัมผัสเป็นจังหวะ โดยการตบเบาๆบริเวณที่เป็นส่วนก้นของทารกในครรภ์
วิธีต่อไป วิธีการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ด้านการเคลื่อนไหว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ควรเริ่มตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ โดยการนั่งเก้าอี้โยก อาจจะมีเสียงเพลงและพร้อมกับลูบหน้าท้องไปพร้อมๆกัน หรืออาจจะใช้การพูดคุยแทนเสียงเพลง พร้อมการลูบสัมผัสก็ได้ ควรทำอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งอายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์ อาจเปลี่ยนมาใช้วิธีนั่งเก้าอี้หมุนซ้ายขวา เพื่อการพัฒนาการทรงตัว และถ้าไม่มีเก้าอี้โยก สามารถใช้ฉิงช้าแทนได้ แต่ควรมีคนคอยช่วยเหลือขณะโยกฉิงช้า และควรระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุ
วิธีต่อไป วิธีการกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ด้านการมองเห็น เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ควรเริ่มตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ โดยการส่องไฟฉายที่หน้าท้อง ซึ่งจะช่วยพัฒนาเซลล์ประสาทด้านการรับการมองเห็น ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อตาและกล้ามเนื้อคอของทารก ให้มีการพัฒนาและมีความแข็งแรงมากขึ้น โดยการเคลื่อนไฟฉายจากซ้ายไปขวา หรือการเปิดและปิดไฟฉายเป็นจังหวะ ขณะกระตุ้นควรพูดคุยให้สัญญาณ เช่น เปิดไฟ ปิดไฟ หรือการเปลี่ยนตำแหน่งของไฟฉาย ขณะกระตุ้นควรอยู่ในห้องที่แสงสว่างน้อยๆ จะช่วยให้ทารกรับรู้ได้ดีมากขึ้น
การจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อกระตุ้นระบบประสาททั้งสี่ด้าน ด้านการได้ยิน ด้านการเคลื่อนไหว ด้านการรับรู้ และด้านการมองเห็น ควรจัดให้สอดคล้องกับระยะพัฒนาการของสมองแต่ละด้าน โดยด้านการได้ยิน ด้านการรับรู้ และด้านการเคลื่อนไหว ควรกระตุ้นเมื่ออายุครรภ์ตั้งแต่ ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไป ส่วนด้านการมองเห็น ควรกระตุ้นเมื่ออายุครรภ์ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ขึ้นไป การกระตุ้นด้วยวิธีการต่างๆเหล่านี้ จะช่วยให้เซลล์สมองของทารก พัฒนาไปจนถึงขีดความสามารถสูงสุด ซึ่งจะมีผลต่อพัฒนาการทางด้านสติปัญญา อารมณ์ และสังคมของทารกต่อไป